PDPA กับการทำหน้าที่เสนอข่าวของสื่อมวลชน ทุกคนรู้หรือไม่ PDPA มีไว้ทำไม PDPA มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้หน่วยงานใดๆ ก็ตามนำข้อมูลของประชาชนไปใช้อย่างไม่เหมาะสม เช่น การนำข้อมูลส่วนบุคคลเอาไปทำการตลาด ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้เราได้รับโทรศัพท์จากใครไม่รู้ หรือได้รับสแปมเมล แต่สำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เป็นนิติบุคคล จะได้รับข้อยกเว้น เช่น ถ่ายรูปและติดคนอื่นมาด้วย จะต้องดูที่เจตนาว่าต้องการไปรบกวนสิทธิ์เขาหรือไม่ หากไม่มีเจตนาจะทำให้เขาเสื่อมเสีย ก็ไม่เป็นไร เพียงแต่เขาขอให้ลบ เราก็ต้องลบออกเท่านั้น ขณะเดียวกันสื่อมวลชนเองก็ได้รับการยกเว้น แต่ในการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือเผยแพร่ออกไปนั้น จะต้องเป็นไปตามจริยธรรมแห่งการประกอบวิชาชีพ หรือเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์เท่านั้น จริงอยู่ที่สื่อจะได้รับข้อยกเว้นถ้าทำเพื่อสาธารณประโยชน์ แต่ใช่ว่าสื่อมวลชนจะได้รับการยกเว้นทั้งหมด สื่อมวลชนจะได้รับข้อยกเว้นเฉพาะการรายงานข่าว ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนเท่านั้น แม้ในการนำข้อมูลมาใช้หรือเผยแพร่เพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะ จะได้รับการยกเว้น แต่องค์กรสื่อเองจะต้องมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยข้อมูลของแหล่งข่าว อันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเขาด้วย อาทิ สื่อมวลชนจดข้อมูลแหล่งข่าวใส่กระดาษ พอเสร็จงานแล้วจะวางทิ้งขว้างไปเลยแบบนี้ก็ไม่ได้ แต่ไม่ได้รับข้อยกเว้นหากหารายได้ สื่อมวลชนที่มีสังกัดและมีประมวลจริยธรรมได้รับการยกเว้นตามพรบ PDPA แต่ไม่รวม อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ สื่อที่มีสังกัด เช่น ช่องสาม ช่องเจ็ด ไทยรัฐ เป็นต้น สื่อที่มีสังกัดเหล่านี้จะได้รับการยกเว้นตามพรบ PDPA คือได้รับอนุญาตถ้าหากบันทึกภาพการให้สัมภาษณ์อยู่แล้วมีบุคคลเดินผ่านเข้ามา ติดในการบันทึก จะถือว่าได้รับการยกเว้นเพราะทำเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะ แต่ถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์แล้วไปถ่ายทำนอกสถานที่ แล้วเกิดถ่ายติดหน้าคนละแวกนั้น ถ้าเกิดบุคคลนั้นมาเห็นแล้วขอให้ลบ จะต้องทำการลบ เพราะบุคคลนั้นไม่ได้อนุญาต เนื้อหาที่สื่อมวลชนพึงระวัง จำพวกข่าวบันเทิง เพราะประมวลจริยธรรมไม่ได้ให้สิทธิ์กับสื่อมวลชนไปรุกล้ำสิทธิความเป็นส่วนตัวของผู้ที่มีชื่อเสียงหรือนักการเมือง แต่ถ้าบุคคลเหล่านี้อยู่ในที่สาธารณะ ทางสื่อสามารถนำเสนอได้ เพราะว่าบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลสาธารณะ ส่วนการนำเสนอภาพส่วนตัวหรือข้อความส่วนตัวหลุด ในที่นี้ประมวลจริยธรรมไม่ได้ให้สิทธิ์กับสื่อมวลชนถึงขั้นนั้น เพราะเป็นการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว และไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะ การไลฟ์เฟซบุ๊ก การไลฟ์เฟซบุ๊กทำได้เฉพาะเหตุการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ มีผลกระทบต่อประชาชน เช่น เหตุการณ์ไฟไหม้ หรือเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงที่ทำให้ต้องเลี่ยงการสัญจร สุดท้ายและสิ่งที่สื่อควรระวังอย่างยิ่ง หนึ่ง พื้นที่ส่วนตัว สอง เนื้อหาอ่อนไหวพิเศษ เช่นเด็กหรือคนพิการ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ